ครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็อยากจะมาแนะนำวิดีโอดีๆนะครับที่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็คือ คลิปนี้จะเป็นวิธีการทำเตาน้ำมันนะครับ เตาน้ำมันวิธีการทำแบบละเอียด แล้วก็จะอธิบายขั้นตอนต่างๆ ในการทำนะครับ สำหรับใครที่มีวิชาช่างเป็นช่างอยู่แล้วนะครับเล็กๆน้อยๆก็คิดว่าน่าจะทำได้ถ้าหากดูวิดีโอนี้จบนะครับ ส่วนคนที่ไม่ใช่ช่างก็คิดว่าให้ซื้อมาใช้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะทำยาก ความละเอียดเยอะนะครับ ทุกส่วนทุกชิ้นต้องต้องมีการทำมีการตั้งหมดเลยสำหรับเตาน้ำมันเก่าตัวนี้นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การทำจริงนะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนในคลิปนะครับ ในคลิปก็คือเป็นการตัดมาบางส่วน แต่ก็ละเอียดพอสมควร สำหรับคนที่ไม่ไม่ใช่ช่างก็แนะนำว่าให้ซื้อมาใช้งานดีกว่านะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างยากนะครับ ก็ เตานี้จะเป็นเตาน้ำมันที่ใช้แทนแก๊สไฟเขียวนะครับ อันนี้เป็นกล่องพัดลมพัดลมอยู่ข้างในนะครับ ก็ใช้พัดลมเป่าตัวนี้มีไส้ที่ถอดได้นะครับ ก็ใครสนใจคลิปแบบนี้ใครสนใจวิดีโอแบบนี้ก็คือเข้ามาชมได้เลยนะครับ ครับเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ให้เราตัดเหล็กฉากออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ก็ความยาว สามสิบ เซนนะครับสำหรับของผม ส่วนใครจะเอาความยาว ที่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ความต้องการของขนาดเตานะครับ ที่เราต้องการจะใช้งาน แล้วก็วัดแต่ละด้านนะครับ ให้ได้ด้านที่เท่ากัน หลังจากนั้นเราก็เชื่อมมุมเลย ครับเราเชื่อมล็อกให้ครบทั้งสี่มุม แล้วก็เราก็วัดทะแยงนะครับ ให้ได้ทะแยงด้านที่เท่ากันครับถ้าไม่ได้เราก็ขยับให้มันเท่ากัน แล้วก็ล็อกไว้เลยนะครับ ล็อก ข้างในเพื่อไม่ให้มันเลื่อนนะครับ ล็อกทั้งสี่มุมให้แข็งแรง ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นขานะครับ ขานี่ก็วัดของผมวัด สิบห้า เซนหรือใครจะเอาสูงกว่านี้ก็แล้วแต่ความต้องการ แล้วก็ตั้งฉากให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมให้มันได้แนวฉาก ไม่เอ็นไปเอ็นมาฝั่งโน้นฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมล็อกให้เรียบร้อย ครับแล้วเราก็ประกอบให้ครบทั้งสี่ขาเลยนะครับ ครับส่วนอันนี้ก็เป็นท่อปากเตานะครับ ขนาดความหนาหกมิลกว่าๆนะครับ อันนี้เกือบเจ็ดมิลแล้วก็ตัดเหล็กแผ่นกลมนะครับ ที่มีความหนาที่เราต้องการนะครับห้ามิลสี่มิลแล้วแต่ตัดแล้วก็มาเชื่อมรอบนี้นะครับ ก็ส่วนข้างในก็คือเป็นเกลียวในขนาดหนึ่งนิ้ว ตัดประมาณหนึ่งเซนครึ่งหรือว่าสองเซนแล้วแต่เราชอบนะครับ ก็เชื่อมเข้าไปข้างใน ส่วนตัวนี้ก็เป็นท่อ ไอ จี ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ตัดเป็นฉากแล้วก็มาเชื่อมต่อ เชื่อมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เจาะรูสำหรับเติมน้ำมันไว้ตรงนี้นะครับ ก็วัด วิธีติดตั้งก็คือวัดแต่ละด้านให้เท่ากันนะครับวัดแต่ละด้านให้มีระยะห่างที่เท่ากัน ครับ มีระยะห่างที่เท่ากันแล้วเราก็ตัดเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กข้อขนาดสี่หุ่นนะครับ ตัดมาสองเส้นประกบข้างวันนี้ แล้วเราก็เชื่อมเลยนะครับ ก็เชื่อมเอาไว้ ก่อนนิดๆหน่อยๆ โอเคครับทีนี้เราก็วัด อีกครั้งหนึ่งก็ได้เผื่อมันเลื่อนนะครับ ก็ขยับ ให้พอดี แบ่งเท่าๆกัน ครับแล้วก็วัด ท่อลมให้อยู่เข้ากลาง ระหว่างขาทั้งสอง ทีนี้เราก็เชื่อมล็อกได้เลย ครับก็เชื่อมล็อกทั้งสองข้างให้แข็งแรงเลยครับตรงนี้ โอเคครับมันก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ก่อน ทีนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับเสียบ โบโวพัดลมเข้าไปนะครับ เราต้องเอาเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วมาแล้วก็ผ่าแบบนั้นนะครับแล้วก็ บงให้มันกว้างขึ้น ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาเชื่อมต่อ กับท่อลมถ้าเราไม่ทำให้มันกว้างขึ้นมันก็จะใส่ ปากโบโวไม่ได้ ครับเราก็เชื่อมเก็บ ให้รอบนะครับ พยายามอย่าให้รั่วครับอย่างนี้ ครับก็เชื่อมเก็บให้รอบดูให้ตรงแล้วก็ เชื่อมเสร็จก็เจียทำความสะอาด เจียทำความสะอาดเลยครับถ้าเราเจียทีหลังมันจะเกะกะตรงนี้ก็เจียซะก่อนนะครับ ครับทีนี้ก็เป็นจะเป็นเหล็กแผ่นรองก้นหม้อนะครับเราก็ตัดเอียงแบบนี้เลยประมาณสี่เซนนะครับเอียงเข้ามา ความยาวก็จากปากเตาไปถึงมุม นะครับก็ดูให้มันตรงๆนะครับถ้าไหนไม่ตรงเราก็เคาะให้มันตรงทีนี้เราก็หาเหล็ก เหล็กอะไรก็ได้นะครับที่ตรงๆแล้วก็มาตั้งทาบ นะครับมาตั้งทาบเป็น เป็นแนวสำหรับ เหล็กวางก้นหม้อให้มันตรงกันสองอันนะครับถ้าเราไม่ตั้งแบบนี้มันจะเอียงไปเอียงมา ครับนี่คือวิธีการทำงาน ครับเราก็เชื่อมไว้จุดเดียวให้พอมันอยู่ก่อนนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็เชื่อมเก็บ แต่ละจุดให้สมบูรณ์เลยนะครับ ครับเราก็เชื่อมทุกจุด ให้แข็งแรงสมบูรณ์ ก็มาถึงขั้นตอนการทำที่วางถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็ยาว ยี่สิบเก้า เซนนะครับแล้วแต่ขนาดถังน้ำมันของแต่ละคนนะครับก็ยื่นออกไป ยี่สิบ เซน ครับ อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันเหล็กกล่องสอง สองคูณสี่นิ้วนะครับก็เชื่อมปิดสองด้าน นะครับเชื่อมปิดสองด้าน ครับวิธีการก็คือ เราตั้งทำถังน้ำมันขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็มาตั้งแบบนี้เลยเพื่อให้มันได้เป๊ะๆกับ support นะครับเพื่อให้มันได้เป๊ะๆกับที่วางนะครับก็เอาเมจิกขีดไว้ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ตัดตรงนี้ออกนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ครับเราก็ตั้งเข้าไปแล้วก็เอาถังน้ำมันมาวางอีกครั้งหนึ่ง ครับเพื่อให้มันเท่าพอดีกับถังน้ำมันไม่หลวมไม่คัดนะครับแล้วส่วนขี้เหล็กส่วนเม็ดเชื่อมอะไรที่ติดขอบๆเราก็เคาะออก แล้วเราก็เชื่อมล็อกไว้ก่อนนะครับ ครับพอเราได้ แบบนี้แล้วนะครับเราก็ มาเจียที่ตัวเตาตรงนี้ก่อนนะครับเจียเอาพวกเม็ดพวกที่เชื่อมออกเพราะว่ามันจะเจียยากถ้าเจียทีหลังนะครับเจียทำความสะอาดเรียบร้อยบริเวณที่เราจะติด ที่วางถังน้ำมันนะครับ ครับก็ตั้งแบบนี้เลยให้ได้ระยะแนวตรงแล้วก็เราเชื่อมเลยนะครับ เชื่อมทั้งสองด้านเลย ครับแล้วก็อย่าลืมดูให้มันตรงนะครับ ถ้ามันขึ้นสูงไปแล้วก็กดลง นะครับหรือว่ามันต่ำไปแล้วก็ยกขึ้นสักหน่อยนะครับแล้วก็ล็อกเลยทีนี้นะครับ ครับแล้วก็ดูว่ามันเอียงซ้ายเอียงขวาหรือเปล่าหลังจากนั้นถ้ามันตรงแล้วเราก็ล็อกข้างในเลย ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เชื่อมเก็บ ในมุมต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือเราจะขีดเอาฉากมาขีด ให้เป็นแนวตรงลงมาครับ ก็ตัดช่องตรงนี้ออกนะครับเพื่อสำหรับพื้นที่ที่ว่าก๊อกน้ำมันมันจะลงไปได้นะครับถ้าเราไม่ตัดตรงนี้ออกก๊อกน้ำมันก็จะลงผ่านตรงนี้ไม่ได้ ครับวิธีตัดก็แบบนี้เลย เป็นงานที่ว่า ต้องใช้เวลาทำเยอะนะครับทำทุกอย่างทุกจุดนะครับก็ค่อนข้างจะยากงานแบบนี้ ก็มือใหม่ๆที่ไม่เคยทำงานเหล็กแบบนี้ก็ลำบากหน่อยครับทีนี้เราก็เอาออกเลยนะครับใช้คีมหักออกทีนี้มาถึง ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นรอยที่เราแยกให้มันห่างกันนะครับเพื่อจะใส่ ปากโบโวได้นะครับ เราก็ ทำความสะอาดก่อนนะครับแล้วก็เอาเหล็กมาปะนะครับช่วงนี้ ก็เอาเหล็กแบน พวกเศษเหล็กแบบนี้มาปะ กับวัดได้ได้ขนาดแล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นะครับแล้วเราก็มาปะแบบนี้เลย ใช้ครีมจับนะครับเวลาเชื่อมเพราะมันไฟจะโดนมือ ครับเราก็เชื่อมปะเสร็จแล้วก็เชื่อมให้เต็มแบบนี้เลยนะครับ พยายามเชื่อมย้ายทะลุเข้าด้านในนะครับถ้าถ้าทะลุเข้าด้านในก็คือมีปัญหาเลย ครับเพราะว่าปากโบโวที่เราจะใส่เราใส่ไม่เข้าแล้วทะลุเข้าด้านใน ครับเพราะนั้นการเชื่อมต้องระวังหน่อยครับส่วนตรงนี้เราก็เชื่อมเต็มนะครับเชื่อมเก็บให้เต็ม นะครับเมื่อเชื่อมเสร็จครบถ้วนแล้วเราก็เจียเลยครับเจียขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับก็จะขัดทีหลังมันลำบากที่แบบนี้ นะครับเรียบร้อยดูดีดูกลมกลืน ทีนี้เราก็พลิกกลับมาด้านบนต่อนะครับ ก็เราจะวางถังน้ำมันลงไปนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์สแลกที่ติดอยู่ ตามตามเหล็กนะครับ นะครับแล้วก็เจียเจียขัดในร่องไปนะย้ายมันมีคมอยู่ นะครับลบคมแล้วก็เอาถังน้ำมันมาวางไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเหล็กมากั้นถังน้ำมันไว้คือเป็นเหล็กที่ได้จาก เราตัดเป็นชิ้นเล็กๆประมาณหนึ่งนิ้วนะครับก็มาล็อกถังน้ำมันไว้แบบนี้เลย ครับแต้มไว้แล้วก็เชื่อมล็อกให้แน่นเลยหลังจากนั้น เป็นเทคนิควิธีการทำงานนะครับ เราอย่ารีบเชื่อมเต็มครั้งแรกนะครับให้เราแต้มไว้ก่อนครั้งแรก โอเคครับก็จะได้ลักษณะ ตัวล็อกถังน้ำมันอยู่แบบนี้นะครับ ก็พยายามให้มัน แน่นพอสมควรไม่แน่นจนเกินไปส่วนด้านนี้นะครับก็คือ ที่ที่เราจะใส่ก๊อกน้ำมันนะครับก็จะเชื่อมใส่ก๊อกน้ำมันก็เจียทำความสะอาดพื้นผิวนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นหัวน็อตแล้วก็เป็น ก๊อกน้ำมันทองเหลืองแบบนี้เลยนะครับ หมุนเข้าไปสุดเลยนะครับ ให้ได้ระยะที่เราต้องการแล้วก็เชื่อมล็อกไว้แล้วก็เราก็หมุนไอ้ก๊อกออกเลยนะครับ ถ้าเราไม่หมุนก๊อกออกก๊อกมันจะเสียพอมันร้อนนะครับตัวยางที่เป็นซีล กันน้ำข้างในมันจะละลายนะครับเพราะฉะนั้นเรา แตะให้ติดแล้วเราก็ก็ล็อกออกข้อหมุนออกเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ก็เชื่อมน็อต ให้เต็มเชื่อมให้ดีนะครับตรงนี้อย่าให้รั่ว ถ้ารั่วตรงนี้ก็คือน้ำมันหยดลงมานะครับ โอเคครับก็เชื่อมให้ดีประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็มาเจาะรูสักประมาณสองหุนสองหุนครึ่งแล้วแต่เราต้องการรูขนาดไหนก็ได้ย้ายใหญ่เกินแล้วก็ย้ายเล็กเกินให้น้ำมันมันไหลได้สะดวก ครับตั้งไว้เย็นแล้วก็เรามาบิด วาล์วน้ำมันเข้าไปนะครับ ก็ลองเทสดูครับโอเคก็จะตั้งได้แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นท่อส่งน้ำมันนะครับก็คือเหล็กกล่องนะครับมาปิดท้ายแล้วก็ตัดประมาณสี่เซนนะครับขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็เจาะรูไว้ด้านใน ส่วนท่อนี้ก็จะเป็นขนาดสี่หุนเป็นท่อ ไอ จี นะครับข้างในนี้เป็นรูเจาะไว้นะครับก็ความยาวแล้วแต่ขนาดของเตาแต่ละคนนะครับก็วิธีการก็คือมา เชื่อมติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ เชื่อมติดตั้งแบบนี้โดยให้ฝั่งที่เป็นก๊อกน้ำมันนี้ต่ำลงมานิดนึงนะครับเพื่อควันจะไม่ไหลย้อนออกมาทางนี้นะครับ หลังจากนั้นเรา ก็เชื่อมนะครับเชื่อมให้ให้สนิทตรงนี้อย่าให้รั่วนะครับ ถ้ารั่วควันออกมาหรือว่าน้ำมันออกมาทางรูรั่วนะครับหลังจากนั้นเราก็เชื่อมเก็บรอบเตาให้หมดเลยนะครับ ตรงไหนที่ว่าเราเชื่อมไม่เต็มไม่แข็งแรงก็เชื่อมเก็บให้หมด อันนี้ก็เป็น ท่อลมนะครับท่อลมหัวหัวจ่ายลมหัวเป่าลมนะครับ ก็จะเป็นเหล็ก ความยาวที่แปดเซนนะครับแปดเซนก็ได้เจ็ดเซนก็ได้แล้วแต่ใครจะเอาขนาดไหนได้หมดนะครับไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็เป็นเหล็กหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วเป็นเหล็กเกลียว เกลียวนอกนะครับ แล้วก็ส่วนรูเราจะเอาระยะรูกี่เซนห่างกันกี่เซนกี่รูก็ได้นะครับกี่แถวก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาตัวนี้ นะครับหลายคนก็อาจจะกลัวตรงนี้แต่จริงๆแล้วตรงนี้ได้หมดนะครับจะเอารูสองแถวสามแถวสี่แถวอะไรก็ได้หมด จะเอารูขนาดไหนก็ได้หมดนะครับอย่าให้ใหญ่เกินอย่าให้เล็กเกินถ้าเล็กเกินมันก็เจาะยากถ้าใหญ่เกินมันก็ไฟ จะแดงไปนะครับ อันนี้เราก็ พันเกลียวนิดนึงก็ใส่แบบนี้ก็คือ เป็นการว่า เสร็จในขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนของเตาตัวนี้นะครับที่เหลือเราก็ขัดทำความสะอาดรอยเชื่อมรอยอะไรต่างๆตามจุดต่างๆแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เราก็เอาไปพ่นสีทีนี้ ตรงนี้ก็จะมีฝานะครับฝาเป็นฝาเกลียว จี ไอ นะครับหมุนเข้าไปเลยนะครับ ถังน้ำมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณสิบโลนะครับของผม ส่วนของเจ้าอื่นไม่รู้นะครับ ทำเสร็จก็จะได้ความกว้างที่สามสิบเซนนะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะยาวมาที่ห้าสิบเซนนะครับก็ขนาดสวยงามเหมาะเจาะไม่เกะกะไม่ดึงรังนะครับใช้งานสะดวกนะครับ ก็พ่นด้วยสีทนความร้อนนะครับแล้วก็เอามาใช้งานได้เลยนะครับก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับ